สบายไปบอกเออหยกมึงสบายไป
ที่ไหนอ่ะ
แล้วมึงก็ขยันเรียนโรงเรียนตรงไอ้นักเรียนโรงเรียนในสิบตรงที่สวนนี่ไง
อ๋อ ไม่ได้ไปไกล
บอกว่าเออเดี๋ยวขยันขยันเรียนนะสอบนสอบต่อในสิบให้ได้นะ สบายเลยคนเนี้ย
นี่มันเรียนอยู่ที่ไหนอะ
หืม
มันเรียนอยู่ที่ไหนไอ้บอก
ปากน้ำไอ้หยกอยู่ปากน้ำบ้านอยู่ปากน้ำคนบ้านเดียวกับผมคนอัมพวา
ไม่ใช่ว่าลูกหลานสาวได้เรียนอยู่ป่ะ
ไม่ไม่ได้เรียนลงกศน
อ๋อ
มีผัวเสือกดันไปบอกเขาทั่วหมดเลยโดนไล่ออก
ทำไมอ่ะ
ครูเขาว่าเสื่อมเสียโรงเรียน
ก็แน่มันแน่แหละจริงมันเรื่องจริง
ไม่ใช่พี่เบนมันไม่ได้เรียกไปเตือนก่อนเลย มาถึงมันเรียกไปมันไล่ออกเลย
โรงเรียนรักใช่ไหมเออรัก
อ่า
โอ้รักไม่รักรักไม่ได้เลยรักอ่ะ
ไม่ได้
แค่จับตูดกันยังไม่ได้เลย เออโดนมาแล้วรักอ่ะ จับตูดกันมาไม่ได้เลย แน่นะไปจับตูดเด็กผู้ชาย
<laughs>
โดนไล่ออกเลย เหมือนเล่นๆกันอ่ะแล้วมีเด็กผู้หญิงเอาไปฟ้องอ่ะ
เดี๋ยวไอ้นี่มี ถนนคนเดินอ่ะเขาจัดงานเมืองปานเมืองเก่าย้อนยุคอ่ะ
เมื่อไหร่
จัดที่สถานีรถไฟ25 26นี่มั้ง เดี๋ยวดูแป๊บจำวันที่ไม่ได้
ไข่เจียวฟองนึงทำไมภรรยาไม่สั่งไข่เจียว
ไม่ชอบ กินไม่ค่อยอยากกินป้าอยากกินก็กิน26 27พฤษภา10 โมงเช้าถึง4
อ๋อ
ทุ่ม เสาร์ศุกร์เสาร์ ศุกร์เสาร์พอดี
มีอะไรนะ
มีก็มีขายพวกอาหาร
ย้อนยุค
น่ากินย้อนยุคแต่งตัวย้อนยุคแล้วก็มีคอนเสิร์ตด้วย วงเราไม่รู้จัก <laughs>
ย้อนยุคนี้เขาต้องเอาไอ้นี่มา
ก็แต่งตัวไงแต่งตัวก็ต้องย้อน
เสื้อทำแบบหัวหินไงเสื้อคอกระเช้าผ้าถุงอะไรอย่างเงี้ย
ได้
ที่จริงอ่ะเขาก็ต้องไปเอาดนตรีเขาคลองสี่วรนุชมา
ไม่ใช่นี่มันวงวัยรุ่นอ่ะ
ก็ใช่ที่จริงๆแล้วเอานะย้อนยุคอะนะ
อืม
ต้องไปเอาคลองสี่เอาไวพจน์เอา หวานนะย้อนยุคอะ
ไม่มีใครดู
ไม่มีใครดูอ่ะ
เอามีนะคนแก่ๆอะ
<laughs> คนแก่มันน้อยแล้วก็
คนแก่ไม่ไปมันน้อย
เขาเที่ยววัยรุ่นคนแก่มันไม่เที่ยวกันว้ายลม
โอ้ยฝนตกแล้วอ่ะ
จะไปรอดไหมเนี่ยกู
อืมลม เอารถยนต์ไป
ตัวอะไรป่าป๊ามี
รถยนต์ไปส่ง
ป๋า ป๊าป๊าอยู่ป๋าป๊า
ลมน่ากลัวนะ
ไข่เบนก่อนดีกว่า
เมื่อวานไอ้ติมันบอกว่า พยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตก
ตายลมปิว
ไปดูบ้านเลยป้า
เดี๋ยวเราพ่อไปเดี๋ยวเราพ่อไป
ถือว่าตัวใหญ่กลัวลมไม่หอบดูดิ ลมแรงมากเลยปราณบุรีวันนี้ รถลุงใหญ่ถูกพัดไปติดตลิ่งเลยดูดิ ความแรง อืม ความแรงลมดู ต้นมะม่วงใหญ่ๆ ปลิวไสวใบละลื่น ร้านเจเบนเต็นท์หัก
ไม่ดีนะมันเป็นโต๊ะแบบ
กระทะบิน
เป็นโต๊ะไปเลยอ่ะ
แรงลม
มานี่จะเข้าหมดทุกอย่างเลยจบสบาย
ร้อง
ดีอ่ะ คนเยอะด้วยนะ
ฟ้าครึ้มวันนี้
เห็นไหมนะตีพายุลงเลยเห็นไหมเนี่ย
พายุลง พายุ
หลังคาไม่เปิดแล้วต้นไม้ล้ม
ฮะ
ว่าพายุลงเลยเห็นไหม
ต้นไม้ล้มไหม
ต้นเป็นไงล่ะ
ต้นใด
ถ่ายต้นไม้ล้มนั่นไง
อ๋อเออใช่ลืมแหมว่าขอบใจที่บอก
ถ่ายที่พายุลงจะดูต้นไม้ล้มคุณจะล้มเดี๋ยวนี้แหละ
อ๋อเพิ่งจะล้มเหรอ ใบไม้ร่วงควงปิวปิวฝอยควันเคิมคอยล่องลอยตามลม ลมเหมันพัดเตือน อู้ สงสัยภรรยาไปทำงานไม่ได้ ลมหนาวพร่างพายพัด
ทำไมไปถ่ายลมเหรอ
ไม่ค่อยมีไงพายุจะไม่ค่อยมี
เออไม่เคยมีบ้านเรา
บ้านเราไม่ค่อยมีไง มันต้องทำมันต้องทำ
ยากหายาก
ได้เลยค่ะ
หน้าตลาดโดนเต็มๆเลยญี่ปุ่นหมด
อ้าวเจ๊เบนลืมไข่
โคตรฝุ่นเยอะอะ
โอ้ไปดูลมเนี่ยมันมุ่นเลยขึ้น
แล้วหมุนเลยเหรอ
เยอะมากครับเนี่ยมาแบบยังแรงๆอ่ะ ขนลุกเลยข้างทางนี่แบบมองไม่เห็น
เป็นงวงช้างเลยเหรอ
เข้าลูกกระตา ครึ่งดวงเลยไม่ได้
เขาไม่เรียกงวงช้างเขาเรียกว่ามะหมู
เอาใครจะไป
อืม
งวงช้างมันจะติดทอร์นาโดแล้ว
ดีไม่เท่าไหร่ถนนพังไง
หน้าตลาดถนนขุดกันโอ้โห
เจ๊เบนไข่เจียวกินวันนี้นะ
ไม่ใช่บอกเขาสิ <laughs> เขาจะรู้ไหมว่าจะกิน
จ้าไข่เจียวไข่เจียว
ลูกเดียวพอน่าจะไม่กินอิ่มแล้ว
รอไข่เจียวอยู่
ยังอิ่มอยู่เลยอ่ะ ฟ้าไปหน่อยไม่ไหวแล้วอิ่ม เมื่อคืนกินเสร็จแล้วก็นอน
ไข่เจียวให้เขาหนึ่งฟอง
เมื่อคืนกินเสร็จกลับมานอนเลย เกือบ สองทุ่มครึ่งละ
อ้วนอย่าบ่น
ดีอ่ะดียังไม่นอนเล่นเกมต่อยัน5 ทุ่ม
<laughs> เฮ้ยเคยเป็นแล้ว
นอนเล่นเกมต่อไงแต่แค่3 ทุ่มนอนไม่ไหว มันได้แค่เวลานั้นลูกลูกด่าเล่นอยู่นั่นแหละนอนได้แล้ว
โดนลูก
แหม ตื่นนี่เราตื่นก่อนจะเปิดหน้าต่างเปิดทำไมแสงเข้า พ่อมันโดนด่า
ลูกเทวดาใช่ไหม
พ่อมันโดนด่า
ลูกเทวดาใช่ไหม
พูดถึงมันอยู่ตรงนี้ดีนะ มันอยากกินอะไรมันก็ไปวิ่งซื้อในตลาดไม่งั้นมันอยู่บ้านแม่นะมันต้องคอยวิ่งมาซื้อกับข้าวกิน ไกล
เขาก็วิ่งมาจานหนึ่งเขาก็อิ่มแล้ว
เนี่ยมันก็บอกโอ้จะกินอะไรร้านพี่ร้านป้าเบนดีวะบอกเยอะแยะมึงจะแดกอะไรก็แดกมาสิก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเรื่องเยอะละมึงอะว่าอย่างเงี้ย
มาถึงก็ผัดกะเพรา
มันไม่รู้ว่ามีก๋วยเตี๋ยวมันรู้แต่ว่ามันสั่งไม่เป็นใจไม่นึก
ใจไม่นึก
เมื่อคืนเขาคุยกับแม่เขาบอกว่า มีก๋วยเตี๋ยวก็ไม่บอกหนู
ยังไม่เห็นเลยล่ะนะถามดิ
มันเห็นแต่มันไม่ได้สนใจไง
มันนึกไม่ออกไง
สั่งไว้ เออนึกไม่ออก
มันมุ่งมาสั่งผัดกะเพรามันก็ไม่ได้สนใจอย่างอื่น
เออมาถึงก็ผัดกะเพรา
ไปแล้ว7 โมงแล้ว
น่าจะไปตั้งนานแล้ว โมทุกวัน
เออเหนียวเหงา
พี่น้องกับไอ้โชคแน่เลย
คงไม่ใช่มั้ง
ทีแรกรู้ว่าพี่น้องไอ้โชคก็ไม่เอาอะนะ
อืม
เดี๋ยวได้จะพลาดไปอย่างยิ่งใหญ่แล้ว
พักพัก
<laughs>
เป็นหมูแดง
ไม่ได้
มามืดเลยอะ
คืนก็ไม่ได้ อายุมันเข้าค่ะ
อืม
โอ้
อู้
แค่กล้วยกล้วยทอด
เอาจริงเว้ย กล้วยทอดไม่เอาเอาไข่ทอด
กำลังทอด
คุยคำนี้จริงเลยน้องระวัง
ชักจะได้กินแล้วชักจะหอมๆหน่อยๆแล้ว
เห็นมาหน่อยแล้วกี้หมูอะ
เรื่องของหมูแดงใช่ไหม ละลัง
อืม ดีไว้ไม่ต้องเป่าไว้ลมเป่าให้ อืมอร่อย
กะเพราหมูแดงไข่ดาวยาย
ตกแล้ว
ไม่ ย่า ปิดแอร์กระทะไม่ ไม่ได้เลย
ไม่ทำก็ไม่ได้นะให้เขาทำแต่เขาก็ไม่ทำ
ไปสัมภาษณ์ฝรั่งท้องโตเอ้ยฝรั่งท้องใหญ่ ถามว่าคุณไม่ กลัวอ้วนเหรอ เพราะว่า เออ ชีวิตคนเราที่กลัวที่สุดคือกลัวแก่ไม่ได้กลัวอ้วน เขาบอกว่าถ้าเผื่อกินให้มันอ้วนแล้วตายเร็วๆก็ยิ่งดีจะได้ไม่ต้องแก่ เพราะว่าถ้าแก่ไปแล้ว ไม่มีใครเลี้ยงดูที่เมืองนอกอ่ะ เขาต้องเข้าไปอยู่บ้านรวมกัน มันก็บอกว่าที่คนระวังสุขภาพอ่ะ เขาคิดผิด เพราะว่า ดูคนแก่ที่น่าสงสารทุกคนเลยน่าลำบาก
แต่ของคนแก่ประเทศเขาอะน่าสงสารนะ
มันบอกว่า ถ้าพระเจ้าประทานโลกมาให้เขาโลกหนึ่งเขาจะขอบคุณพระเจ้ามากที่ว่ามีหลักประกันว่าเขาจะต้องไม่อยู่แก่ ไม่ชอบอยู่แก่ไง เนี่ยเป็นต้นเหตุที่เราเห็นฝรั่งที่มาเดินเมืองไทยอ่ะที่ฝรั่งท้องใหญ่ๆอ่ะ เนี่ยถ้าไปถามจะเป็นคนที่มีความคิดแบบนี้มีกลุ่มหนึ่งที่มีความคิดแบบนี้ ไม่กลัวตาย
ใส่พริกไหม ใส่จ้ะ
อืม
ดูลมซะก่อนสิจ๊ะ
ไข่ดาวด้วยไม่ดาว
น้องอาม น้องอามไปจัดสวนที่ไหนอ่ะ
หัวเขียว
อืม
ไข่ดาวไข่ดาว
จัดปลูกต้นไม้เหรอ
ตัดยงตัดหญ้า
อืม
เป็นคนทำสวนใช่ไหม
อืม
ทำสวนบ้านฝรั่งเลยใช่ไหม
อ๋อสวน
อืม
อยู่กับเขาเลยอะ
ทำเสร็จก็ย้ายไปที่อื่นต่อ
อ๋อแบบมาจัดสวน
อืม
ไข่
นึกว่าเป็นลูกน้องลูกจ้างฝรั่งต้องทำทุกวัน
เป็นอะไรไม่รู้วันนี้ เครื่องในใคร
ยาย
วันนี้น่าจะไม่ได้ทำ
อืม
น่าจะไม่ได้ทำ
อืม
ฝนตก
ใช่
เฮ้ย ตกก็เลย
ตกแน่
ยังไม่เปิดยังไม่เปิด เฮียก็ไม่เชื่อน้อง
อืม
ตั้งเลย
แหมตามมาพอดีเลยนะฝนตก
อืม
หนูน้ำซุปเนี่ยหนู
รีบมา
อากาศน่าจะร้อนนะ ร้อนว่ะ
ฝนลงเม็ดแล้ว ลืมกระเป๋าตังค์ เอาไอ้นี่ประกันไว้ก่อนนะถ้วยกาแฟ
ด้วยกาแฟเลยล่ะ
อืม
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวจีไม่มีกิน
<laughs> ฝนลงเม็ดแล้วด้วย
เอาแล้วว่าอย่ารีบอย่ารีบ
เราไม่เป็นไรเราเดินบนชายคาได้ ไอเมียทรพีให้กูหน้าแตกไม่มีตังค์ให้เขา เอาตังค์มาให้เขาเลยเอาล่มกลาง ลืมกระเป๋าตังค์ ไม่รู้เอากระเป๋าตังค์ไปซ่อนลูกไว้ที่ไหน หาไม่เจอ ซ่อนยังไงก็โดนขโมย หาไม่เจอแล้วเนี่ยไม่รู้อยู่ไหน เดี๋ยวฝากลูกไปก็ได้ตังค์ กดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์ถึงแล้วบ้าน นะ ไม่เดินคุยแล้ว ฝนตกใหญ่ เดี๋ยวถ่ายให้ดูฝนก่อนแขน เดี๋ยวไม่เชื่อ เดี๋ยวแลกตังค์ร้อยที่จะได้ตังค์คืนเปล่า บอกข้าวเปียกแล้วแม่ไม่เก็บ ตกจริงอะไรจริงรถก็ไม่ได้เอาร่มขึ้นกระจกขึ้นไม่ได้เอากระจกขึ้น ก็ฉุกละหุกหน่อยบ้านลุงใหญ่เช้านี้เพราะว่า ไม่ใช่หน้าฝนแต่ฝนมา ดู นี่เห็นไหมแรงด้วย รถไม่ได้กระจกขึ้น ให้ดูฝนไปพลางๆก่อน เกือบไม่ทันไปเอากระจกขึ้นรถไม่ได้กระจกขึ้น ฝนตกแล้วแต่ไม่แรง พอทนแต่ลมแรง ลมแรงมาก แม่กินมะม่วงก็ไม่เผื่อพ่อเลยเพราะว่า เวลาหมดแล้ว แม่ต้องรีบไปทำงาน พ่อต้องไปส่งแม่ ลูกไปกินข้าวแล้วไปส่งลูกด้วย ไปเที่ยวเดียวกันเลยแล้วกัน
ลูกไม่ไปลูกบอกว่าฝนหยุดแล้วค่อยไป เดี๋ยวก็หยุดฟ้าก่อนเลย
<laughs> ทำไมอย่างนั้นนะ
ลูกบอกว่า โรงงานนี้ฝนตกไม่มีใครเข้าไปทำงานเลย
เอา
คือเรื่องจริงนะตี
อยากให้ดูฝนแรงๆ ก็ไม่แรงโอเคเอาแค่นี้แล้วกันเพราะไม่แรง นะ ดีไหม ถ่ายกลับหัวกลับหางหมดแล้วมั้งเนี่ย หรือเปล่าโอเคสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ